ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาตำบักหุ่ง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นสับบักหุ่งซะก่อน สับบักหุ่งสับ เบิ่งบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาข้างหลังเด้อพี่น้อง อันนี้คือภาพจริง สับบักหุ่งซะก่อน บรรยากาศลมว้อยว้อย ท้องทุ่งนาของเฮา สับบักหุ่ง บ่ได้สับไว้ อันนี้คือสดๆ เรียวๆ สับเองอิหยังเอง ก่อนอื่นก็ใส่บักพริกเด้อพี่น้องเอ้ย บักพริก เอามักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ตามด้วยกระเทียม ใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาล ผู้ใดมักหวานก็ใส่ ผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่ นี่ ส่วนตัวบ่มักหวานปานใด ผงนัว ผงนัวใส่หลายๆ ใส่หลายแซ่บหลาย ผมหล่นก็อย่าว่ากัน นี่ โขลกพริก โขลกพริกก็พอไอ้นี่เด้อพี่น้อง บ่ต้องละเอียดหลาย ละเอียดหลายมันสิเผ็ด กินบ่ได้ โขลก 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 พอละเอียด พอปุๆ นี่ก็เอาแล้ว นี่ ส่ำนี้ก็พอแล้ว ตามด้วยบักเขือเทศเฮา หั่นลงไป ใส่หลายๆ มันมีสีสัน ใส่ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มักกินดอก ตามด้วยน้ำปลา น้ำนัวเฮา นี่ ใส่หมดขวดไปเลย หมด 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 หมดแล้ว เทลงไป บิด บิด อันนี้คือสูตรไผสูตรมันนะพี่น้อง บ่ต้องแช่น้ำ ใส่มันลงไปเลย บักขามเปียก ยั่ว ยั่ว ยั่วไป ตามด้วยเส้นบักหุ่งที่เฮาสับไว้ นี่ ใส่มันลงไป ให้มันหมด สับบ่หมดดอกพี่น้อง มันกินบ่หมด กินกับตากล้องเฮาสองคน ตามด้วยหมูยอ อันนี้ลวกแล้วเด้อนี่ ลวกมาแล้วหมูยอ ตอนใหญ่ๆ ไปเลย ตามด้วยปลาหมึกเฮา ใส่มันลงไป โอ้ย แคบหมูบ่ใส่ แคบหมู ใส่ทีหลังว่าซั่น นี่คือสูตรเด้อพี่น้อง คันบ่อยากให้เส้นข้าวปุ้นอืด ยามเฮาตำบักหุ่ง นี่ ล้างน้ำล้างแป้งอันนี้มันออกซะก่อน ซาวๆ ให้มันเป็นเส้น ยามเฮาตำมันก็สิบ่อืด ล้างมันออก นี่คือสูตร สูตรไผสูตรมันนะพี่น้อง ทางอื่นเฮ็ดคือกันบ่น้อ ล้างแล้วก็ใส่เลยบาดนี้ หั่นซะก่อน เส้นมันยาวโพด นี่ ใส่มันลงไป ตำไปน้ำลายแตกไป โอ้ย แมงวันก็หลายหลายอยู่ทุ่งนา ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้ซะก่อน นี่ ดับกลิ่นคาวเฮา ผักชีใบเลื่อย หั่นใส่ลงไป นั่นละ มันจั่งบ่คาวพี่น้อง ปลาหมึก เตรียมแล้ว เตรียมเสิร์ฟแล้วเฮาบาดนี้ โอ้ น้ำลายแตก ตั้งแต่พากย์ไปก็น้ำลายแตกไป เอ้า เอิ้นตากล้องมาเบิ่ง พู้นน่ะ เป็นตานัวคือหยังนี่ พอแล้ว ยั่วพอแล้ว นี่ จัดผัก ผักตงโอ ผักชีลาว ผักชีใบเลื่อย หวดมันลงพี่น้อง พู้นน่ะ เฮ้ย ผู้ใดบ่ว่าบ่แซ่บ ไปหาหมอตัวบาดนี่ ตั้งแต่พากย์อยู่นี่ก็น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย เนี่ย หน้าตา สวยคำใหญ่ๆ กันนะ พู้น เห็นบ่ นี่ ใส่บักเขือเทศพร้อม เอ้า แมงวันก็หลายหลายพี่น้องอยู่ทุ่งนา มาพี่น้องกินนำกันบัดนี้ แซ่บ เบิ่งหน้ารสฟินขนาด จักแซ่บบ่แซ่บ เฮ็ดสิหน้าแซ่บไปก่อน กินบ่ เอา ปลาหมึกว่าซั่น อ้างตากล้อง ผักตงโอม้วนมันลงไป น้ำลายก็ไหล ทั้งพากย์ทั้งน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย พู้น มาเด้อ มากินนำกัน เนี่ย หมูยอ ตอนบักใหญ่ ตอนน้อยแล้วมันเหลียวบ่เห็น อ้าคำบักกว้างเลย แซ่บ จักแซ่บบ่แซ่บพู้นน่ะ กินผู้เดียว ตากล้องก็น้ำลายไหลเด้พี่น้อง ตากล้องก็น้ำลายไหลพร้อม ตากล้องว่าปิดได้แล้ว ปิดคลิปได้แล้ว ข้อยหิว เพิ่นว่า กินอ้างมือกล้อง เนี่ย แก้เผ็ดเด้อบาดนี้ ผสมน้ำซะก่อน แคบหมูโรยลงบัดนี้ โอ้ย ลืม ลืม พวดแคบหมูหอดมันลง ซงน้ำก่อนเพิ่นว่า แก้เผ็ด แก้เผ็ด เบิ่งติล่ะ พวด น้ำแอปเปิ้ลเด้ บ่ธรรมดาพี่น้อง นี่แหละ ซงผสมกับน้ำเปล่าไปเลย คนๆ แก้เผ็ดเฮา อากาศก็เย็น แต่ว่าหั้นอยากกินน้ำเย็น คนๆๆๆ ให้มันเข้ากันบัดนี้ เนี่ย แก้เผ็ดเฮา น้ำลายแตก เอา พอบ่ติดคอ เยี่ยม กินเอง เยี่ยมเอง โอ้ย จะเป็นผีบ้าเนาะข่อยนี่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า ช่องลินลินแชนแนล สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย